สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาพบกับช่องของปัญญาสตอรี่นะคะ ก็อยากจะเก็บรวบรวม memory ของชีวิตเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เราได้สิทธิพิเศษ แห่งความโชคดีเหนือใคร หวังว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนดิฉันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีหรือเรื่องแย่อะไรขนาดไหนอ่ะ ก็จงสู้กับมันนะคะ ผ่านไปให้ได้ค่ะ อย่างตัวฉันตอนนี้ ตัวฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขแล้วก็ มีความรู้สึกแบบความหวังมันมาเต็มเปี่ยมอะค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปัญญาสตอรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะ